วันนี้ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลา แปดนาฬิกายี่สิบสอง นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปพระราชทานรางวัลแก่ผู้ชนะการแข่งขัน เรือใบนานาชาติ ชิงถ้วยพระราชทาน ภูเก็ตคิงส์คัพริกาต้า ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมบิยอนกะตะ อำเภอเมืองภูเก็ต จังหวัดภูเก็ต โดยมีพลเรือเอกไพโรจน์เฟื่องจันทร์ ผู้บัญชาการทหารเรือ พลเรือเอกสมประสงค์นินสมัย นายกสมาคมกีฬาแข่งเรือใบแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์ นายประมุขพิสิทธิ์ และนางธัญรัตน์ อัจฉริยฉาย ประธานกรรมการบริหารเครือกะตะกรุ๊ปรีสอร์ท คณะกรรมการจัดการแข่งขัน และนักกีฬาเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นเสด็จไปยังห้องบรรยาย ทรงรับฟังการบรรยายสรุปข้อมูลการแข่งขันเรือใบ เสร็จแล้วเสด็จพระราชดำเนินไปยังบริเวณชายหาดกะตะหน้าโรงแรมบิยอนกะตะ เพื่อประทับเรือพระที่นั่งไปส่งเสด็จสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ยังเรือใบหมายเลขแต่เรือ ที เอช เอ เจ็ดสอง เพื่อเข้าร่วมการแข่งขันเรือใบนานาชาติชิงถ้วยพระราชทาน ภูเก็ตคิงส์คัพริกาต้า ครั้งที่ สามสิบเจ็ด ประจำปี สองห้าหกแปด เมื่อสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีประทับเรือใบ ที เอช เอ เจ็ดสอง เรียบร้อยแล้ว พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เสด็จพระราชดำเนินกลับโรงแรมบิยอนกะตะที่ประทับ
ถ้าคุณชอบข่าวแบบอัปเดตทันใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับ